ไม่ได้อะไรเลยนะครับ งานนี้คือมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่พี่เกิดเออเกิดอ้างมาแล้วและผมแนบมานะครับ อ้างถึงว่าสัญญาที่ทำกันนะนะแล้วก็อ้างไปฟ้องได้ไปสี่ร้อยกว่าล้านน่ะมันเป็นสัญญาที่ขัดต่อความสงบเลยนะ ถ้าใครๆไปทำกันอย่างเนี้ยมันจะทำให้สังคมเขาเดือดร้อน สังคมทุกหย่อมย่าก็จะเกิดความเดือดร้อนไม่มีความเรียบร้อยเลยและมันขัดต่อศีลธรรมด้วยการที่ไปเอามรดกของคนอื่นเขาจากข้อสัญญาที่อ้างอาสาที่ไปทำงานให้เขาเนี่ยศาลฎีกาลงมาเห็นชัดเจนไอ้ตรงนี้ผมก็เลยฝากทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ด้วยได้ได้โปรดนำคำพิพากษานี้ในส่วนที่เขียนให้ชัดๆเห็นนะไปไปให้พึงระมัดระวังกันด้วยในสังคมเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยบางคนต่อสู้ได้จนถึงฎีกานะ บางคนไม่มีเงินแม้กระทั่งจ้างทนายที่จะเขียนไปถึงฎีกาเราไม่ต้องพูดถึงชาวไร่ชาวนานะ ซึ่งพวกเขาอาจจะไม่ได้ไม่ถึงความยุติธรรมถึงที่สุดก็ได้และสุดท้ายอาจเป็นผู้แพ้ในขณะที่สัญญานั้นน่ะมันเป็นสัญญาที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยจริงๆและมันขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของประชาชนจริงๆ ทีมงานทนายเรานอกจากรายละเอียดที่ที่อยากจะทราบกันก็ก็ซักถามทีมงานทนายที่ร่วมกันทำพวกเราได้ร่วมกันทำสิ่งนี้มาเนี่ยนะและก็ภูมิค่อนข้างจะภูมิใจ ภูมิใจว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันได้ มันมีความยุติธรรมจริงๆในศาลสูง แล้วก็ผมก็รู้สึกดีใจจริงๆว่ามันจบมาแล้วก็ได้คำพิพากษาที่เขียนถึงพวกเราได้อย่างดีด้วยเป็นอุทาหรณ์พวกเราผมก็ขอแถลงข่าวในส่วนนี้ตรงนี้ส่วนเรื่องรายละเอียดเป็นของเพื่อนๆที่ช่วยกันทำงานก็จะบอกว่ามันขัดต่อความสงบเรียบร้อยศาลฎีกาไม่พูดถึงอะไร แต่ว่าตรวจนำข่าวสารนี้ไปบอกกับชาวบ้านด้วยขอทุกคนด้วยนะครับว่าให้พึงระมัดระวังกันไว้แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีแรงถึงก็ใครจะไปถึงฎีกาได้เนี่ยมีค่าทนายได้กี่ กี่บาทกี่สตางค์กว่าจะไปถึงเพราะฉะนั้นชาวไร่ชาวนาต้องพึงระมัดระวังกันมากๆโอเคครับอันนี้
พ่อค้าแม่ค้า ที่มาอาศัยทำกินอยู่ในตลาดแห่งนี้นะให้สบายใจได้ว่า เราก็จะรักษาตลาดแห่งนี้ ไว้ให้เป็นที่ทำมาหากินของชาวตลาดอยู่สืบต่อไปตามเจตนารมณ์ของพ่อและแม่เรานะฮะนายสนิทสุวรรณชาติและนางประกอบสุวรรณชาติตลอดไปครับ
ที่เป็นข่าวมาแต่ปีหกสามแล้วก็ศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามศาลชั้นต้นก็ให้สี่ร้อยกว่าล้านเช่นเดียวกัน เราก็เลยได้ต่อสู้แล้วเราก็ได้ยื่นฎีกาเข้ามาศาลฎีกาจึงรับฎีกาเราไว้ แล้วก็ในคำพิพากษาลึกๆเนี่ยผมจะกล่าวโดยย่อๆว่าในสัญญาดังกล่าวเนี่ยเขาเขาเป็นสัญญาจ้างทำของและมีฉบับที่ลงท้ายและมีต่อท้ายกันอีกหลายฉบับในขณะนั้น มีสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ของโจทก์ และศาลฎีกาเนี่ยได้วินิจฉัยบอกว่าเนี่ยศาลจึงวินิจฉัยบอกว่า โจทก์เนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องในมูลคดีต่างๆเลยที่จำเลยมีข้อพิพาท กับบุคคลอื่น ศาลจึงบอกว่าสัญญาจ้างทำของดังกล่าวเนี่ยมีวัตถุประสงค์ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน และศาลยังได้กล่าวอีกต่อไปว่าโจทก์กับจำเลยมีนิติสัมพันธ์เรื่อง การเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งกันและกันในขณะนั้นที่เข้ามาแล้วได้ขอโจทก์จำเลยเป็นบุตรบุญธรรมมีนิติกรรมต่อกัน ศาลได้อธิบายต่อว่าก่อนที่จะมีการทำสัญญาจ้างทำของก็น่าจะเป็นการกระทำเพื่อแสดงให้เห็นว่าโจทก์มีความเกี่ยวพันทางครอบครัวกับจำเลยด้วย เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับสัญญาที่ไม่เป็นธรรมดังกล่าวศาลจึงวินิจฉัยบอกว่าสัญญาดังกล่าวที่แนบมาหลายฉบับและในสัญญาในฉบับดังกล่าวมีการให้เช่าสามสิบปีสามสิบปีเป็นเก้าสิบปีแล้วแบ่งผลประโยชน์หกสิบ สี่สิบ เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ศาลจึงวินิจฉัยในประเด็นนี้จึงให้เป็นสัญญาดังกล่าวเป็นตก เป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ และศาลจึงยกฟ้อง และ จำเลยจึงได้คืนความยุติธรรมในสำนวนที่ผมแล้วก็ให้แก่กับทุกทุกท่านไปครับประมาณนี้ครับ
ไม้ไผ่มหัศจรรย์นะครับปล้นไม้ไผ่นะครับมีผู้ ผู้ปล้นแล้วก็ผู้ใช้สั่งการนะครับ ซึ่งผู้ที่จะต้องตกเป็นจำเลยหรือเป็นผู้ต้องหาในคดีนั้นก็ได้แก่ กลุ่มครอบครัวสุวรรณชาตินะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยได้มีการ ดำเนินคดีนะครับอัยการส่งฟ้องต่อศาลสู้คดีกันมาตลอดและเพิ่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับล่าสุดศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่า พยานหลักฐานของโจทก์ที่นำมาเบิกความและกล่าวอ้างว่าจำเลยกระทำความผิดนั้นไม่น่าเชื่อถือนะครับคือพยานหลักฐานที่โจทก์กล่าวอ้างทั้งหมดรวมทั้งมีบุคคลซึ่งอ้างตนว่าเป็นเจ้าของไม้ไผ่ขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยนะครับ ก็นำพยานหลักฐานต่างๆเข้ามากล่าวอ้างเพื่อที่จะใส่ร้ายใส่ความให้กับ ครอบครัวสุวรรณชาติต้องรับผิด แต่ศาลก็ได้ให้ความเป็นธรรมแก่ครอบครัวสุวรรณชาตินะครับโดยการยกฟ้องโดยให้เหตุผลว่า พยานหลักฐานของโจทก์ รับฟังไม่ได้นะครับ นั้นคำว่ารับฟังไม่ได้มันจะเป็นความจริงหรือจะเป็นความเท็จเดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับคาดว่างานนี้ก็คงต้องมีการเอาคืนใครก็ตามที่ใส่ความและอ้างพยานหลักฐานเท็จผู้นั้นก็ต้องรับโทษนะครับ และก็ยังมีอีกคดีหนึ่งนะครับที่เป็นคดีใหญ่อันนี้ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนและข้าราชการตำรวจร่วมกันปล้นแอร์ ทุบป้อมเคยได้ยินกันไหมครับ เหตุเกิดเมื่อประมาณเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมีชายฉกรรจ์ประมาณร่วมกันยี่สิบกว่าคนร่วมกันปล้นแอร์หนึ่งเครื่องนะครับทุบทำลายป้อมหนึ่งหลัง นะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดอีกประมาณสองตัว มีผู้ต้องหาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคน เป็นนายตำรวจพันตำรวจโทหนึ่งคนและ ร้อยตำรวจโท
ทนาย ทนายสองคน
นะครับหนึ่งคนและยังมีทนาย
สองคนครับสองคนครับ
ที่นั่งอยู่ตรงนี้อีกสองคนนะครับ
เป็น
ร่วมเป็นจำเลย
เป็นจำเลยปล้นทรัพย์ด้วย
เราจะไม่พลัดพรากจากกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็โดนอย่างน้อยที่สุดนะความดีใจของเราในฐานะนักกฎหมายนะ ผมก็ว่าความยุติธรรมนะมันมันคงอยู่จริงๆแล้วก็แม้กระทั่งตัวทนายเองซึ่งทำคดีให้กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังโดนข้อหาไปด้วยทั้งที่ว่าแม้เราก็ไม่เข้าใจว่าเราจะไปปล้นแอร์ไปทำไมบ้านก็มีอยู่สามตัวแล้วนะก็โดนเข้าไปด้วยแล้วก็เราก็รู้สึกถึงว่า เออถ้าการกล่าวร้ายคนเนี่ยกล่าวร้ายโดยวิธีการง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทนายความเองถูกกล่าวร้ายและทนายความสุดท้ายต้องต้องถ้าเกิดมีคำพิพากษาไปเนี่ยเราจะเอาหน้าไปไว้ไหนเนี่ยก็เราก็ได้ทำให้พิสูจน์ข้อความจริง ข้อความจริงที่เกิดขึ้นในในในชั้นยุติธรรมเนี่ยนะก็ยังปรากฏอยู่ในสังคมเรานะ อย่างน้อยเราเชื่อถือในกระบวนการนี้ได้ที่เราจะยึดถือกันไปนะแต่ว่าต้องมีความเชื่อมั่นในการที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ได้จริงๆ จริงๆเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งเหมือนกันที่จะฝากบอกกับทางทางพวกเราไปกระจายข่าวว่าไอ้เรื่องการที่ขึ้นลงขึ้นศาลบางครั้งก็อย่าไปกลัวผู้มีอิทธิพลที่เขากระทำต่อกันนะถ้าเราไปเจอทนายที่ดีหรือเราร้องขอเขาสภาทนายความก็ได้เข้าช่วยเหลือ เราก็จะได้รับความยุติธรรมในการในการที่จะต่อสู้ในศาลเพื่อให้ศาลเห็นเหมือนกัน ประมาณนี้เลยครับดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นใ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 นครอบครัวสุวรรณชาตินะกับกลุ่มทนายที่ได้ได้พยายามมาแก้ไขปัญหาเรื่องความยุติธรรมในเรื่องนี้นะ เอ่อเราได้เห็นอะไรบางอย่างที่ที่จะต้องไปบอกกับสังคมแล้วก็จะช่วยกันพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนกระทำต่อกันในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มันทำให้สังคมเดือดร้อนวุ่นวายการขึ้นศาลแต่ละครั้ง ถ้าเกิดชาวบ้านชาวช่องอย่างที่ผมบอกอ่ะชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาเขาจะไม่มีปัญญามามาต่อสู้ความกับผู้ที่ที่ทรงอิทธิพลหรือทรงความรู้หน่อย มากหน่อยกับเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะตกที่นั่งลำบากก็คือกลายเป็นเรื่องของกรรมเก่าไป แล้วก็รับรับไปซึ่งคำพิพากษาซึ่งซึ่งตัวเองไม่ได้ต่อสู้อันนี้ไปว่ากล่าวต่อศาลไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่พวกเราได้ได้สร้างกันขึ้นมาเองเพื่อเพื่อจะให้สังคมมันสงบเรียบร้อยกันขึ้นนะครับส่วนนี้ผมก็เลยก็เลยก็เลยมีข้อที่จะที่ศาลสุรนไอศาลไอที่ตลาดที่ตลาดสุรนารีปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนเป็นสุรนครเมืองใหม่มันเริ่มต้นคดีจากการฟ้องขับไล่รุ่นรุ่นรุ่นของลุงหนิดเขาอะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพราะว่ามาเช่าตั้งแต่ปี สามสิบสาม และไม่ปฏิบัติตามสัญญาไม่จ่ายค่าเช่าแถมสร้างกองกำลังเนี่ยเจ้าของที่ดินก็เข้าไม่ได้นะชาวไร่ชาวนานะจะเข้าอะไรกันก็ ใช้วิธีการเทคนิคทางกฎหมายอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะเป็นการต่อสู้ทางกฎหมายใช้เวลามาถึงจวบจนมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลถึงจะมีคำสั่งและเขายอมออก เมื่อยอมออกเสร็จก็จะมีคนใหม่นี่แหละครับที่ว่าเป็นคดีความสุดท้ายห้าปีเนี่ยเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเก้า และทั้งที่อยู่ระหว่างการบังคับคดีเจ้าพนักงานบังคับคดีก็ออกหมายจับไปรอบหนึ่งแล้ว รอบหนึ่งแล้วก็ยังคงวนเวียนที่จะมาใช้กำลังเข้ามาทำแล้วก็ใช้ข้อกฎหมายในการฟ้องเรื่องราวต่างๆที่มาบีบคั้น ในส่วนของของส่วนผู้เช่าแรกนะก็จะเป็นแค่คดีสองคดีไม่มากนักหรอกนะครับสองคดีที่ว่าพัวพันกับกับที่ดินของตลาดสุรนครนี้ส่วนกลุ่มมาห้าคนบุคคลหลังเนี่ยห้าปีสุดท้ายเนี่ย สร้างคดีเยอะจริงแต่คดีหลักก็คือคดีเนี้ยที่บอกว่าศาลฎีกาได้หมดละที่ว่าจะมีอิทธิพลต่อต่อที่ดินทรัพย์มรดกกองนี้ถือว่าหมดละก็คือถึงฎีกาแล้วก็จะเป็นเรื่องคดีความต่างๆที่เขาฟ้องมาก็โอ้โหเป็นสิบคดีนะ เป็นคดีปล้นคดีฟ้องคดีโกงเจ้าหนี้คดีอะไรก็รู้ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
สักสักกี่สิบ
โอ้โหผมว่ามันจะเป็นสิบกว่าหรือยี่สิบคดีด้วยซ้ำผมยังจำไม่ได้เลยว่าแบ่งๆกันทำไปน่ะเรื่องราวอ่ะคือทนายแบ่งๆกันทำนะมันมันเยอะจริงๆซึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการนี่ตลาดเลยเพียงแต่ว่าไปเอาคดีอื่นมาสร้างๆกันขึ้นมานะและพวกเราก็ชนะคดีทั้งหมดนั้นแล้วนะครับชนะคดีทั้งหมดนั้นแล้วแล้วก็ คุณจะให้มองดูหน้าอย่างพี่ชูศรีเนี่ยขึ้นศาลในชีวิตยังไม่เคยทำเลยอ่ะแกก็นั่งสั่นอยู่อย่างนั้นอ่ะบอกว่าเออแกก็เอ่ยชื่อผมพี่เนาะพี่พี่พี่กลัวจังเลยแบบพี่กลัวอะไรผมพี่ไม่รู้ทำไงกลัวไม่เคยเลยในชีวิตก็ต้องมารองรับสิ่งสิ่งที่ที่ถูกสร้างขึ้นและแกก็ก็ก็ถือว่ามีความจริงข้อเท็จจริงแล้วก็โชคดีที่ศาลเนี่ยให้ความยุติธรรมนะแล้วก็ได้แก้ไขสถานการณ์โดยมีการยกฟ้องกันทั้งหมดในเกือบเกือบในทุกคดีดีกว่าไม่ใช่เกือบหรอกในทุกคดีที่ฟ้องกันมา คราวนี้ในในส่วนบทบาทต่อไปเนี่ยในของที่ดินตลาดสุรนครเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องของกองมรดกและเรื่องที่แบ่งปันของกองมรดกของสองกองของนายสนิทกับนางประกอบนะก็จะมีการจัดการแบ่งปันหรือจะคงอยู่ยังไงก็จะเป็นเรื่องของพี่น้องก็ตกลงกันเก้าคนเพื่อที่จะดำเนินการต่ออันนี้กิจการตัวนี้ก็มีมีมีเหตุมีผลกันว่าก็จะส่งต่อของทายาทต่อไปอันนั้นก็อยากจะบอกว่า โคราชเราอ่ะยังมีตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศในในอีสานอยู่แล้วก็จะดำเนินการต่อ น่าน่าจะเป็นสิบกว่าแปลงนะในในที่ผมถือคดีมาดีกว่าผมมองเห็นภาพการแบ่งน่าจะเป็นสิบกว่าแปลงคราวนี้ในสิบกว่าแปลงเนี่ยมันจะเป็นกองมรดกของบิดากับของของกองมรดกของมารดากองมรดกของบิดาเนี่ยได้ถูกแบ่งปันอยู่ที่ศาลเรียบร้อยหมดแล้วแล้วแล้วก็เหลือกับกองมรดกมารดาที่ยังไม่ได้แบ่งปันคือการแบ่งปันเนี่ยคือแบ่งปันโดยไม่ได้ยังไม่ได้โอนทะเบียนอะไรกันนะคือแบ่งปันโดยการโดยโดยการข้อตกลงกันได้โดยชอบก็เหลือแค่กองมรดกแม่ที่ยังไม่ได้แบ่งปันและคาไว้ส่วนหนึ่งที่ได้รับการแบ่งปันแล้วบางส่วนก็จะใส่ชื่อแล้วในช่วงต้นที่ยังไม่มีการบังคับคดีตั้งแต่ต้นปีหกสิบอะไรประมาณนี้ก็ก็จะเป็นก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ของรวมไปอะไรประมาณนี้ครับก็จะหรือจะให้เขาจะอยู่กันอย่างนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องรอรอข้อตกลงของคนทั้งเก้าว่าจะดำเนินการยังไงหรือจะให้คงอยู่อย่างนี้ตกลงหรือเปล่า
สื่อโซเชียลก็ตามนะครับ ที่บอกว่ามีการประกาศขายจะทอดตลาดตลาดสุรนครหรือตลาดสุรนารีนะครับ ช่วยกรุณาลบออกจากความทรงจำนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอนาคตจะไม่มีการประมูลขายแล้วนะครับ แต่ถ้าหากสนใจซื้อจริงๆก็มาติดต่อที่คุณไพโรจน์ทางนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ นะครับ
ติดต่อผู้จัดการมรดกได้ครับอยากได้เท่าไหร่มันจะได้ง่ายหน่อยไม่ต้องไปใช้วิชามารอะไรกันนะ
ติดต่อทางนี้โดยตรง ไม่ต้องไปประมูลขายแล้ว
มูลมูลค่าตลาดณวันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือจริงๆแล้วมีการประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดีไว้ในเฉพาะส่วนที่ดินนะครับเจ้าพนักงานบังคับคดีก็ประเมินในส่วนที่ดิน บวกเพิ่มกันนิดหน่อยก็อยู่ที่ประมาณสักสองสามร้อยล้าน
สี่สิบเอ็ดไร่นี่ใช่ไหมครับ
ประมาณ
ไม่
ไม่ใช่ครับประมาณสักสิบ
ยี่สิบยี่สิบ
สิบเจ็ดหรือยี่สิบกว่าไร่อะไรประมาณนี้
ประมาณยี่สิบ
ไม่หมด
อ๋อไม่หมด
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วที่ถูกที่ถูกเคยเคยถูกบังคับคดีนะเพราะว่ามันจะไม่มีการบังคับคดีนะเคยถูกบังคับคดีอยู่เนี่ยก็ประมาณสักสิบเจ็ดไร่หรือสิบแปดไร่หรือยี่สิบไร่ประมาณนั้น ส่วนส่วนอีกส่วนหนึ่งอ่ะก็ไม่ได้ถูกบังคับคดีอะไร
แต่ถ้ารวมส่วนของพี่น้องที่แบ่งไปแล้ว แต่ว่ายังคงอยู่ในบริเวณตลาดเนี่ย
ทั้งหมด
มันก็ประมาณ สี่สิบ กว่าไร่ นั้นน่าจะรวมๆไปถึงประมาณพันล้านได้
เออก็หาคนมาซื้อด้วยนะครับ คือมูลค่าตลาดผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจจริงๆแต่รู้แต่ว่ามูลค่าของของ
ค่าทางธุรกิจมันคืออีก
มันมูลค่าทางธุรกิจมันแล้วแต่แล้วแต่บุคคลที่ตั้งนะครับแต่ว่าในมูลค่าของของเจ้าพนักงานกับราคาประเมินที่ดินน่ะมันก็อยู่ในกรอบประมาณนี้แหละครับสองสามร้อยล้าน
มูลค่าหนึ่ง
ณวันนี้ผู้ที่มีอำนาจในการบริหารตลาดนี่เป็นเป็นพี่น้องทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ ตลาดเนี่ยมันเป็นกองมรดกแล้วก็เป็น เป็นเขาเขามอบให้ทางให้เช่าให้ตลาดให้ให้ทางบริษัทสุรนารีเช่าก็คือบริษัทสุรนารีก็เป็นเป็นบริษัทของเครือญาติกันนะครับ เช่าต่อจากผู้จัดการมรดกในระหว่างการดำเนินการต่างๆ
ตลาดนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ถ้าภาวะเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้น เราก็จะพัฒนารูปของตลาดให้มันดีขึ้นตามไปฮะ
ก็โดยข้อสรุปแล้วนะครับตลาดมันก็ยังคงเป็นสภาวะของพ่อค้าแม่ค้าและก็ชาวบ้านประชาชนโคราชและ จังหวัดข้างเคียง
ถ้าเราไปพัฒนาขึ้นไปแล้วแล้วภาวะเศรษฐกิจมันไม่รองรับ
มาดำเนินการ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ต้องมาแบกรับค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ก็อยู่ในแผนการต่อไปในอนาคตนะครับ
ก็ยังมี concept เดิมคือ เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคคือของถูกที่สุดในโคราช ได้ไหมครับ
เอ่อตรงตรงเลยครับอันนี้ฮะเพราะว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้าเขามีต้นทุนที่ไม่สูง
ใช้คำนี้ได้ไหม
ใช่ไหมฮะเขาก็สามารถ จำหน่ายสินค้าได้ในราคาที่ไม่สูง มันก็ผลก็ตกถึงผู้บริโภคนะได้ซื้อของถูก ของไม่แพง
โดยสภาสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ
นะ ครับ
ก็จะพวกเรามาจากฐานรากหมดเลยเราเข้าใจ ถ้าเราไปไปให้พ่อค้าแม่ค้าแบกภาระไปเรื่องค่าใช้จ่ายเกินหมายหมายว่าเราอยากได้ค่าแผงมากมายเราอยากร่ำรวยอยู่คนเดียวเนี่ยสิ่งที่มีผลกระทบไปก็คือราคาขายที่จะกระทบต่อประชาชนนะนะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่พี่เขาก็ลูกแม่ค้าแล้วก็เป็นลูกของเกษตรกร ก็เข้าใจตัวนี้เลยอ่ะแล้วเข้ามาถึงครั้งแรกเนี่ยก็ก็ได้ได้มีการพูดถึงแล้วก็พยายามจะบอกให้บริษัทที่มาดำเนินการเนี่ยให้อยู่ในในในราคาที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาสามารถที่จะขายของในราคาถูกได้ แข่งขันกับคนอื่นได้ แล้วก็เป็นที่พึ่งของของประชาชนของสังคมเราได้ ดังนั้นที่เนี่ยก็ยังคงดำเนินการโดยคอนเซ็ปต์เนี้ย ตลอดไปก็คือคอนเซ็ปต์ของประชาชนเพื่อประชาชนอยู่แล้ว
แล้วก็พยายามที่ว่าจะ รองรับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เอาเปรียบชาวบ้าน ให้เป็นจริงค่ะ แล้วขอบคุณว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ อยู่กับเรามาตลอด
พี่อ้อยขอสักหน่อยไหม
ก็ดีใจที่เรื่องทุกอย่างมันจบลง แล้วก็ตามความฝันของเตี่ยให้เป็นจริงอยู่อย่างนี้อย่างที่เตี่ยต้องการ เพราะเตี่ยเรานี่ก็เป็นคนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดตั้งแต่ตลาดเดิม แกอยู่มาตั้งแต่ตลาดมีเสาสี่ต้น <laughs> ก็ดีใจที่เตี่ยแกอยากทำตลาดเนี่ยประสบความสำเร็จของแกละได้ตามความฝันของแก
ตลอดระยะ นะ ถึงน้องถึงลูกเขา นะเรายังมีความหวังอยู่ว่าเขาจะกลับมานะอย่าไปหลงเชื่อบุคคลภายนอก ซึ่งเขาหวังผลประโยชน์จากทรัพย์สินของเรานะ ทรัพย์สินของเราก็เป็นของเรา ทำไมจะต้องเอาไปให้คนอื่นเขาดูแลคนอื่นเขาจัดการ ผมยังมีความหวังนะช่วยฝากไปถึงเขาว่ากลับมาเถอะนะพี่น้องทุกคนยังรอเขาอยู่
แต่การที่พวกเราเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือทำให้เศรษฐกิจมันโตได้ มันก็อยู่ที่การใช้ของพวกเราเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดพวกเรา มีกำลังมากพอและใครมีกำลังมากพอหรือพอที่ขับขยายซื้อหากันได้ในระหว่างกันนะครับมาจับจ่ายใช้สอยตลาดไปปรุงอาหารไปทำอะไรกันมนุษย์เงินเดือนก็มาซื้อขยับตัวกัน เราอาจจะเป็นตัวช่วยโดยที่ไม่ต้องรอรัฐบาลจนจนให้รัฐบาลเข้ามาจัดการเองทั้งหมดนะครับเพราะว่าประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถดำเนินการเองได้ในการพยายามช่วยกันใช้สอยพยายามช่วยกันทำงานพยายามมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับซื้อซื้อขายของกันแลกเปลี่ยนเงินทองซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจหมุนวนได้ดีขึ้น ตลาดแห่งนี้พร้อมรองรับแล้วก็เป็นที่ที่ที่จะให้ทุกคนนะครับได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยกันนะครับก็แค่มีแค่นี้แหละครับ